เนี่ย
พลบนบนบกเดอาสำสำ
คนเร็วบนบนบนเรียสามสอง
ครับ เหี้ยเอ้ย
ไปหมดแล้วสมองเพื่อนกู
พลเลวบนบนบกเดอาสำสำสดสำวงอวอัม
ตีบอสไหนต่อดีกวิน เอ้ยไปกวิน บอส
คนเร็ว
ไอ ไอบอสไฟไป
พลเลวบนบนบกเดอาสำสำสดสำวงอวอัม
เหี้ย
พอเดี๋ยวออฟ
ไปไม่ ไปไม่กลับเราไม่ตื่นเนี่ย
เออ
พลเลวบนบนบกเดอาสำสำสดสำวงอวเออัมเม่นกามปไว
เหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย โอ้
หยุดเถอะได้โปรดทำอะไรของเจ้า
ย
พลเลวบนบนบกเดอาสำสำสดสำวงอวเออัมเม่นกามศพไวไม้ยมกสอเสือไม้ยมกสากาไอไวสดสำศพธนาอาพนนาม
โอ้ ย โอ้ยพอเดี๋ยวออฟ
เราเสือ เราเสือไปมุกเราเสือไปมุก
<laughs>
มึงฟังไหมมึงฟังไหมมึงฟังไหม
โอ้
พลเลวบนบนบกเดอาสำสำสดสำวงอวเออัมเม่นกามศพไวไม้ยมกสอเสือไม้ยมกสากาไอไวสดสำศพธดาอาพนนาม
โอ้ ย
มึงได้ยินไหมอ่าอ่าไม่อยากการ
เฮ้ยฝาแฝดเฮ้ย ไหนวะฝาแฝดกูเฮ้ย สวัสดีฝาแฝด
เออ
เลวบนบนบกเดอาสำสำสดสำวงอวเออัมเม่นกามศพไวไม้ยมกสอเสือไม้ยมกสากาไอไวสดสำศพธดาพนนำสำในสะอือสำศพธดาพนนำสำในสะอือวะไสสะเพศวะไขชัย
มึงพอเลยเหรอ กูขอละออฟ กูขอเธอ เอา ลืม แมว
ใครใช่มันคืออะไรเอาเอา
damage นี่สิ
มึงต้องหลอนกันไปนะมึงต้องหลอนกันไปนะ
ว้าวเราดู damage นี่สิ
พลพลพพลละพลพพลละพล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 พพล
เออจบเร็วเหมือนกันเนาะ มันก็จบเร็วเหมือนกันเนาะ
พลพลพพลละพลพพลละพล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 เพลพลละพลพลพล
อะไรมึงเนี่ย
อีกบ้านนึงจะไปละ
มามึงเอาพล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 ต่อไหม
หวำวาวเสขีดล่างยะหบยะหบบอฟันทะขวบฮาบัมสำสะแกมโดมหำเสพ
อะไรนะหำเสพ
เลส เอาไป
หำเสพใช่ไหม
เอ่อปน
พลพลพลพโหศกไม้ยมกบอใบไม้ไม้ยมกสอเสือไม้ยมกสเฟอาม่าอาม่าสีอาเคอาอาอา
โอ้ย
โซเฟ่
โอ้
โอ้โห
ย
โซเฟ่ย่าย่าเอามา
ย่าย่า
มามาบทสุดท้ายละเดี๋ยวฟังให้ดี
อืมอืม
พลพลพลพโหสพไม้ยมกบอใบไม้ไม้ยมกสอเสือไม้ยมกสเฟอาม่าอาม่าสีอาเทอาอาอาไทกาทะเหวหัสวหัสทอ
ว้าว ยังยังยังอะไรอีกบทหนึ่งเป็นบทร้อยก่อนบทสุดท้ายที่จะทำให้เพื่อพวกเรา
เพื่อนกูแม่งเมากาวไปซะ
ลุย
พลพลพลพโหสพไม้ยมกบอใบไม้ไม้ยมกสอเสือไม้ยมกสเฟอาม่าอาม่าสีอาเทอาอาอาไทกาทะเหวหัสวหัสทอรอไปปบโบดหล่อกวินเท่ออฟเก่งที่สุดเยอะเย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 
แล้ว เอ่อต่อไปเอาบอสลมมา
จบแล้
อะไรนะ
ว
บทหลอกกับวินเทออฟเก่งที่สุด
เลิกเรียนได้ เลิกเรียนได้จบคาบนี้อย่าลืมไปทบทวน
เอ้ ย เย
บทพลพ้ลพลพลพลไม่ยมกบ่ไม่ไม้ไม่ยมกสอเสือไม่ยมก
มึงบทเคี้ยอะไรเนี่ย
สัมปะสุมสู
บทอะไรวะเนี่ย
ลพลพลพโหสพไม้ยมกบอใบไม้ไม้ยมกสอเสือไม้ยมกสเฟอาม่าอาม่าสีอาเทอาอาอาไทกาทะเหวหัสวหัสทอรอไปปบโบดหล่อกวินเท่ออฟเก่งที่สุดเยอะเยเยเย
อืมนี่เฮียแม่งเอาไปจี้ไหมซะด้วย เออ เย็ดเค เยอะเยอะเยอะ
เหี้ยเยอะเยเยเย
เยอะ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 
เบลบนบนบกเดอาสำสำสดสำวงอวเออัมเมนกา
โอ้ อืมต้องต้องสุดสมุงมุงอำวายีอืมเอาเข้าไปเออสวย
<chuckles>
นี่บทนี้
พลพพลละพลพพลละพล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 ผลพลเพลพลละพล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 ผลพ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 พล
เฮียอะไรเนี่ย
ไปแล้วกูไปแล้วบ๊ายบายพวกมึง
เอาจบแล้ว
จบละเอ้ยบทร้อยกรบทสุดท้าย
โอ้
โอ้ยกูไม่ได้หมายถึงแบบนั้นอ๊อฟ
<laughs>
กูไม่ได้หมายถึงแบบนั้น
มาบทสุดท้าย
เออ
ดนัยบดลพลพลพลดดลลอระบบไหบวบเสาอาร์ตพงเหยอาเตพัมพัมพัมวใสวใสสดสเสใสฮัสออสะ
ต่อไปอะไรดีวะ เฮ้ยไปเอาเอาบอสเนี่ยไอไอพริโม
เพโมเหรอ
เฟโม
มามาบทสุดท้ายของแท้ละพวกมึง
เฟโมจิโอวิชา
เออ
นายบดลพลพลพลดดลลอระบบไหบวบเสาอาร์ตพงเหยอาเตพัมพัมพัมวใสวใสสดสเสใสฮัสออสเพิ่มโมดำยะบัมบอยำ
สวย
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฟิวไอ้เหี้ยเป็นฟิวชั่น ทำอะไรวะกวิน เหี้ย
傘の下に入りなさい。
มึงก็สลัวเลยสัตว์
เหี้ยอะไรเมื่อกี้ ว่ากูเห็นเหี้ยบักไอสัตว์โอ้กดผิด
เอ้าเหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มันตะการตามากเลยบอสมึงไม่เชื่อหรอกกูเห็นเลย กูเห็นไอ้เนี่ยไอ้โอชิเนะแม่งพุ่งขึ้นจากฟ้าเลยอะบอส
ใช่เหรอ
พุ่งพุ่งพุ่งออกจอเลยอะ
เออต่อไปบอสอะไรดีวะกวิน
ไม่รู้
เออว่าบอสหินเออบอสธาตุหิน เอาวะ อ่าอ่าอ่า
เตโม
กูขโมยแร่สักแป๊บนึง
อืมเอาไปเลย
ภารกิจขโมยของ
อืม เอ้ยมึงอย่าเป็นนักเลงดิเหี้ยมึงอย่ามาต่อยกูดิกูขี้เกียจ ขี้เกียจสู้ เชียงอยู่ทางนั้น
โอ้จมน้
เอาเหี้ย
ำเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้จมน้ำโคตรเท่เลยเว้ย
เตโม
ไม่รู้ยังไงวะ
เตโม
ไม่รู้ว่ามึงมึงไอเนี่ยมึงนอนมึงลองนึกสภาพตอนมึงนอนอยู่ตรงตรงประมาณชายหาดตรงที่คลื่นมันซัดอะแล้วมันจะจมแค่นิดนึงจมแค่นิดนึงอะ
อ่า
行こうよ。
เออนั่นแหละตายตรงนั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
เตโม เตโม
ไอ้นี่ยังไม่เลิกเตะมู่อีก
เข้าไปถึงใครวะกวิน
ไม่รู้เหมือนกันนะมีคนคนหนึ่งกำลังเตะมู่
บอกโบ๊ทแน่
เหี้ยอะไรวะ มันถึงนู่นเลยแหละ มาถึงนี่เลยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนั่น เตะมู่ เออ
อืมมึงก็เริ่มติดเหมือนกันนะกวิน
สวย
เหือค้างเหือ ค้างไปแล้ว
ๆเตโม
เฮ้ยนอนคล
ยังไม่เลิกอีก
ี เออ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 โดนกูเฉย
เออ
เอ้ยเอ้ย
เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะเหี้ยอะไรบอสชอบกวนตีนกูเนี่ยหายไปไหนเนี่ย
ไปนู่นแล้ว
บอสแม่งบั๊กไอ้เหี้ยเลย
มาจะมายืนดูเพื่อนเรา แบกนะครับ
เอาหายไปไหนละ
นั่นแหละด้านด้านนั้นน่ะ
บอสเหี้ยอะไรบอสบอสนี่เริ่มบั๊กแล้วนะ ขอบคุณที่ช่วยตีนะบอส
อืมจบเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
โอ้
ทำไมมันเร็วแบบนี้
โอ้ เออ
เดี๋ยวอันนี้ก็ตัวสุดท้ายแล้วเป็น หามา
เตโม
ตัวอะไรดีวะตัวสุดท้าย
เตโมยังไม่เลิกอีก เฮ้ยกูเสร็จ quest ในนี่ quest ตีบอสสิบรอบ
<laughs> เอ่อตัวไหนวะตัวสุดท้าย
เตโม
เอ้ยไอ้บอสน้ำแข็งกากๆอันนี้
เตโม
โอ้เตโม
เตโม เตโม ฮัลโหล
อืมเตโม
เตโม เตโม
พอเถอะ <laughs> พอเถอะ พอเถอะครับ
เฮ้อ เตโม
ครับ เตโมครับ
เตโม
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 ไปแล้วนะ
โอเค
เออมึงบอกว่าไปหลายรอบแล้วนะอ๊อฟ
จะไปจริงๆนะ
เออ ไม่มีใครห้ามมึงหรอก
คิดถึง แล้วถ้ามึงคิดถึงกูอะ
ไม่คิด
กูร้องไห้นะ
เออเรื่องมึง
กูเตรียมโมกคนเดียวแล้วในห้องอ่ะ
<laughs>
<laughs> อะไรนะ
กูจะพูดใส่กาแฟว่าเตโม
ไม่ออฟมึงอย่าเพิ่งเมาตอนนี้ออฟ
โอ้
อืมจบเลยเหมือนกันนะเนี่ย อืม <laughs> มึงสนุกใช่ไหมนี่กวิน ออฟมีอะไรจะพูดก่อนไปไหมออฟ เอาเฮ้ยยิงจังวะ มีอะไรพูดก่อนไปไหมออฟ เอ้า
เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันยิง เฮ้ยอะ
คนเลวบนบนบกเดอาสำสำ
นาทีนี้มันยิง
เฮ้ยสัตว์
สดสำวงอวเออัมเม่นกามศพวายไม้ยมกสอเสือไม้ยมกสากาไอไวสดสำศพทดาพนนำสำในสะอือสำศพทดาพนนำสำในสะอือวะไสสะเพศวะไขไทย
<laughs>
สเปนภาษาไทย